และวิธีการนี้เราจะได้มะละกอต้นเตี้ยด้วยนะครับที่ใครบอกว่าอยากได้มะละกอต้นเตี้ยต้นเตี้ยมันทำยังไงนี่แหละครับวิธีการทำมะละกอต้นเตี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนมาตอนกิ่งมะละกอกันนะครับมะละกอพันธุ์ที่เราทานแล้วชื่นชอบอร่อยนะครับ ต้นไหนที่ลูกดกเนี่ยเราก็อยากตอนพันธุ์เก็บไว้ใช่ไหมครับนี่ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เริ่มมีรากออกละที่ผมจะใจร้อนนิดนึงจะรีบแกะให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าวันนี้ทำคลิปสาธิตการตอนนะครับวิธีการตอนของผมเนี่ยบอกไว้เลยว่าสุภาพสตรีนะครับคุณผู้หญิงเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆเลยไม่ต้องง้อแรงผู้ชายเลยนะครับทำง่ายนะครับวิธีการนี้ผมแกะให้ดูก่อนแต่ถ้าทิ้งไว้อีกสักหน่อยเนี่ยก็กำลังดีเลย แต่วันนี้นะครับ ใจร้อนนะครับอยากจะเปิดให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมก่อน รากเขาเริ่มมาแล้วนะครับทิ้งไว้อีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยรากจะเต็มถุงแต่วันนี้ใจร้อนนะครับหลายท่านนะครับทักมาสอบถามบ่อยมากๆเลยต้องรีบทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับจะได้ทำไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่ามะละกอสมัยนี้นะครับเป็นมะละกอพันธุ์อร่อยเนี่ยที่เขาพัฒนาสายพันธุ์มาแล้วเราไม่สามารถเก็บเมล็ดไปปลูกได้ บางลูกนะครับไม่มีเมล็ดแล้วก็บางลูก อาจจะมีเมล็ดเหมือนกันแต่ว่าไปปลูกยังไงก็ไม่งอกยังไงก็ไม่อร่อยเหมือนเดิมลูกเขาไม่สวยไม่โตเหมือนเดิมก็เลยมีคนสงสัยว่าถ้าเราอยากจะได้ มะละกอพันธุ์เดิมที่มันมีลักษณะผลรสชาติทรงสีอร่อยเหมือนเดิมเนี่ยขยายพันธุ์ไปปลูกต่อเนี่ยจะทำยังไงได้บ้างนะครับวิธีการที่เป็นที่นิยมก็วิธีการตอนกิ่งหรือว่าตอนแขนงมะละกอนั่นแหละครับอย่างผมนี่มีต้นหนึ่งมะละกอเป็นพืชล้มลุกตายยากนะครับถ้ารากเขาไม่เน่าน้ำไม่ขังเนี่ยตายยากมากต้นโตต้นใหญ่ประมาณสักปีหนึ่งเขาเริ่มที่จะแตกกิ่ง นะครับหรือว่าเราเรียกว่าแขนงของมะละกอนั่นแหละครับ อย่างต้นนี้ของผมนะครับประมาณปีกว่าๆละลูกดกลูกโตลูกใหญ่สีสวยนะครับรสชาติหวานหอมอร่อยมาก นี่แม้ว่าความดกพอปีกว่าๆเนี่ยเขาจะเริ่มแตก กิ่งก้านสาขาใหม่เห็นไหมครับ แต่เขาจะแตกแขนงใหม่นู่นนะครับนี่ก็แขนงนะครับแขนงเล็กๆเล็กๆพวกนี้เนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ยผมชอบตอนมากเลยนะครับกิ่งประมาณ2นิ้วเนี่ยกิ่งที่แข็งแรงหน่อยเห็นไหมออกมาใหม่ก็จะแบกลูกได้เยอะได้สวยอันนี้คือต้นหลักของเขานะครับที่ให้ออกผลผลิตมาเรื่อยๆ นะครับปีกว่าๆก็จะเริ่มแตกแขนงเห็นไหมนะครับ นะครับเกษตรกรเราก็นิยมที่จะ ตอนกิ่งนะครับกิ่งประมาณเนี้ย นะครับแต่ผมว่ามันตอนยากสำหรับสุภาพสตรีผมถึงบอกว่าวิธีการของผมเนี่ยผู้หญิงก็ตอนได้นะครับให้หากิ่งแขนงกิ่งเล็กๆนะประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วแบบนี้นะครับ เล็กๆแบบเนี้ย รากก็งอกได้เหมือนกันนะครับวันนี้ผมใจร้อนเฉยๆนะครับให้คุณผู้ชมดูว่าตอนแบบนี้รากมันออกเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะหุ้มไว้อีกสักเดือนหนึ่งรากก็จะเต็มนี้นะฮะต้นนี้มันอร่อยลูกโตด้วยและเนื้อหนาด้วยนะครับบางคนอาจจะใจร้อนว่าทำไมมันไม่มีกิ่งแขนงเหมือนของผม นะครับไม่นานครับเลี้ยงดีๆไปก่อน กินต้นหลักนะครับลำต้นหลักเขานะ่ะกินลูกกินผลไปก่อนเดี๋ยวไม่นานเขาจะแตกแขนงแบบนี้แตกออกมาลำต้นสมบูรณ์หน่อยโอ้โหคุณผู้ชมดูลูกสิ ลูกโตนะครับ แต่ผมเอาเมล็ดไปเพาะละมันไม่ค่อยงอก พองอกมาปุ๊บมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตด้วย ก็เลยที่จะต้องตอนถ้าตอนเนี่ยยังไงมันก็เหมือนต้นแม่เขาครับอันนี้อีกกิ่งหนึ่งเห็นไหมครับกิ่งสวยๆเนี่ยกำลังดีเลยกิ่งประมาณเนี้ย2 นิ้วระหว่างการตอนเขายังติดดอกด้วยตุ่มนี้สวยเลยเห็นไหมครับรากโผล่ออกมาเยอะเลยแต่ทิ้งไว้ก่อนอีกสักเดือนหนึ่งอันนี้ก็เดือนกว่าๆนะครับประมาณสัก2 เดือนคุณผู้ชม เอาไปชำได้เลยนะครับอุปกรณ์ในการทำก็หาได้ง่ายๆนะครับไม่ยากเลยนะครับมีดังนี้ ตุ้มตอนนะครับที่ใช้ถุงแกงหรือว่าถุงร้อนนะครับ ใส่ขุยมะพร้าวลงไปให้เต็มถุงนะครับผมชอบตอนกิ่งเล็กๆนะครับเพราะมันห่อตุ้มง่ายนะครับคุณผู้หญิงก็ทำได้ง่ายๆเลยอย่างที่2นะครับไม้ตะเกียบหรือว่าเป็นไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้ครับที่แข็งแรงนิดนึง ประมาณนี้นะครับขนาดเท่าตะเกียบก็กำลังดีเลยอย่างที่3มีดครับและก็อย่างที่4นะครับเชือกยาวๆหนาๆนิดนึงนะครับเอาไว้รัดตุ้มตอนขนาดใหญ่ของเราน่าจะกำลังดีพอได้ ก็คือกิ่งนี้นะครับ แต่ว่ากิ่งนี้เนี่ย มันจะมียอดเยอะไปหน่อย จะตัดให้เหลือสักยอดเดียวก่อน ครับแต่ถ้าได้กิ่งเหมือนของผมเนี่ยสวยๆ นะครับยอดเดียวเพียวๆสูงๆขึ้นไปเนี่ยโอเคตอนนี้เหมาะเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้สาธิตให้ดูเรามีแบบนี้ก็เอาแบบนี้ครับใช้มีดนะครับผ่าเฉียงขึ้นไปก่อนความลึกประมาณ1 ใน 3นะครับก็เกือบๆที่จะ กลางลำนะครับ ผ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นก็ใช้ไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาใส่ข้างใน วัดก่อนประมาณไหนสวยประมาณนี้ดันขึ้นไปครับให้กว้างๆนิดนึง ดันแผลให้อ้าประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่กำลังเริ่มมีรากงอก อันนี้ทำไว้ก่อนหน้าประมาณนี้นะครับบางท่านก็จะกรีดเปลือกด้านนอกนะครับ กรีดรอบๆเลย แล้วก็เอาเปลือกด้านนอกออกเพื่อตัดทางน้ำเลี้ยงแต่ของผมนี่ไม่ต้องนะครับไม่ต้องกรีดอะไรสักอย่าง ทำแค่นี้พอพาไม้เสียบ หุ้มตอนได้เลย ทำเป็นร่องเพื่อที่จะให้กิ่งหรือว่าแขนงมะละกอนะครับเข้าไปได้พอดีพอดี นะครับแหวกเข้าไปลึกๆเลยนะครับ เราจะให้ลำต้นของเขาเนี่ยสัมผัสความชื้นจาก ขุยมะพร้าวให้ได้เยอะที่สุดหุ้มได้เลยอันนี้แตกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนข้างล่างเขาเนี่ยค่อนข้างจะตื้นก็ให้หุ้มบริเวณแผลที่เรากรีดนะครับก็จะดีเลยจัดระเบียบจัดทรงให้สวยงามบีบเข้าไปครับมัดเหมือนข้าวต้มเลยรัดแน่นไปเลย ทำชื่อพันธุ์ทำป้ายไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อการจำง่ายเพื่อความสวยงามนะครับเราจะได้รู้ว่าเราตอนวันที่เท่าไหร่กี่วันมันถึงจะมีรากงอกนะครับขุยมะพร้าวของเราค่อนข้างจะเยอะนะครับความชื้นสะสมอยู่ในได้นานเพราะว่าตู้มีขนาดใหญ่ครับเวลารดน้ำต้นไม้ถ้ารู้สึกว่า ขุยมะพร้าวแห้งเราสายยางได้ฉีดน้ำเข้าไปนะครับตามร่อง ขุยมะพร้าวก็จะชื้นครับนะครับรากเขาจะออก ประมาณนี้บริเวณนี้นะครับตัดให้เหลือยอดจากนั้นก็เอาไปชำในกระถางในภาชนะต่อนะครับให้รากเขาแน่นๆเยอะๆเลยเราถึงค่อยเอาไปลงปลูกในดินจริงๆนะครับกระถางก็ใช้ขนาดที่มันใหญ่หน่อยที่มันเหมาะสมกับกิ่งหรือว่าขนาดของเราหน่อยนะครับผมนี่เป็นขนาด9นิ้วครับกระถางใบนี้เอาดินรองก้นก่อนนะครับข้างล่างก่อน เติมดินลงไปค่อยๆกดนะครับถ้ากดแรงรากเล็กๆที่เราอุตส่าห์แกะเพื่อเอามาสาธิตวันนี้อาจจะหลุดไปได้2-3 เส้น ก็ติดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามะละกอเป็นพืชอวบน้ำ ขอให้มีความชื้นอยู่ในดินสักนิดนึงแล้วน้ำระบายออกจากกระถางได้เขาก็รอดนะครับผมเคยลองมาละ วิธีการที่คุณสุภาพสตรีผู้หญิงเนี่ยก็ทำได้ นะครับไม่ซับซ้อนวุ่นวายเลยใช่ไหมครับเท่านี้เองง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็รอให้รากเต็มนะครับแล้วก็ย้ายลงไปปลูกโอเคนะครับวิธีการนี้เราก็จะได้มะละกอ ตรงตามสายพันธุ์อย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ บางทีเราเอาเมล็ดไปปลูกเนี่ยมันก็ไม่งอกใช่ไหมครับงอกติดแต่ก็ไม่ได้ลูกสีสวยลูกไม่โตรสชาติไม่อร่อยเหมือนกับต้นแม่ต้นพันธุ์ที่เราได้มาครั้งแรก นะครับการตอนก็จะทำให้ได้ลักษณะผลผลิตที่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับและข้อดีอย่างที่2เราก็จะได้มะละกอต้นเตี้ย เวลาไปปลูกนะครับไม่นานไม่ใช่ไม่นานหรอกครับ ที่ว่าเตี้ยเนี่ยคือเห็นไหมครับเขาติดดอกแล้ว นะครับที่เราตอนเนี่ยคือเขาพร้อมที่จะติดดอกออกผลแล้วนะครับแล้วเราไปปลูกพอเขาแข็งแรงสักนิดนึง แรกๆเนี่ย สักหน้าอกหนึ่งนะครับสูงเท่าหน้าอกเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปเก็บลูกเขาติดดอกทิ้งก่อนพอถึงประมาณสัก ท่วมหัวเรานิดนึงก็ค่อยปล่อยให้เขาติดลูกต้นแข็งแรงนะครับติดลูกเก็บผลผลิตนะจะอร่อยเลยครับก็ปล่อยให้เขาโตแข็งแรงนิดนึงนะครับไม่ต้องใจร้อนแต่ว่า ได้มะละกอต้นเตี้ยของแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาติดดอกออกผลแล้วครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ